สวัสดีครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่ 7 นะครับ เรื่องเกี่ยวกับ Object Linked List นะครับ วันนี้ มาดูครับ มีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับ Introduction Object Oriented Programming Accessible Syntax Overloading Method Constructor vs Deconstructor ครับ แล้วก็ Inheritance แล้วก็ Overriding Method แล้วก็ Virtual Function แล้วก็ Example มาดูนะครับ Introduction ข้ามไปครับนะครับ Introduction โปรแกรมที่เราเขียนกันเป็นปกติ คือการเขียนโปรแกรมเชิงโครงสร้างนะครับ เชิงนั่นเองครับ Introduction แล้วก็ Object Oriented Programming ครับมาดูครับเนี่ยเรียกย่อๆว่า OOP of มีคุณลักษณะ 3 อันนะครับ การบรรจุรวมการสืบทอดแล้วก็ฟังก์ชันเสมือนครับ การบรรจุรวมก็เนี่ยครับ คือการรวมตัวแปรฟังก์ชันต่างๆ เข้าด้วยกันรวมกันเป็นกลุ่มก้อนเอาไว้ในคลาส แล้วก็ตัวแปรเรียกว่า prototype ฟังก์ชันเรียกว่า method แล้วก็คล้ายๆการสร้าง struct ครับ struct มีแต่ตัวแปรแต่คลาสมีฟังก์ชันรวมอยู่ด้วยครับนี่ครับสองก็การสืบทอดครับ inheritance มีคลาสแม่คลาสลูกครับ มาดูครับนะครับ ฟังก์ชันเสมือน virtual function นะครับ หรือเป็นการแปลงกายโดยวัตถุสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ครับ polymorphism ก็นะครับ accessible นะครับ public เป็นการเข้าถึงแบบสถานะทุกคนสามารถเข้าใช้งานได้ครับ และ private เป็นการเข้าถึงแบบส่วนตัวใช้งานได้เฉพาะคลาสตัวเองเท่านั้นครับ ส่วน protected เป็นการเข้าถึงที่ใช้งานได้ทั้งคลาสตัวเองและคลาสที่สืบทอดมันไปอีกทีครับ มาดูครับนี่ครับรูปแบบของ private protected แล้วก็ public ครับนี่คลาสลูก ฟังก์ชันทั่วไปนะครับ ต่อไป syntax นะครับ รูปแบบฟังก์ชันครับกำหนดคะแนนขึ้นมานะครับ student ชื่อของคลาสอันนี้ก็จะเป็นประกาศตัวแปร และนี่ก็เป็นประกาศฟังก์ชันต่างๆครับ เป็น prototype เนี่ยชื่อของคลาสนั่นเองครับ นะครับข้อสังเกตกันนะครับ this มีความหมายว่าคลาสนี้ครับ this มีความหมายว่าคลาสนี้ครับ this นะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของคลาสนั้นๆ ดังนั้นเมื่อมันเป็นตัวแทนของคลาสมันจึงสามารถเรียกใช้ property และ method ของคลาสได้ทั้งหมดครับ นะครับ เวลาใช้เราก็เนี่ยครับอ้างอิงกับเครื่องหมายเนี่ยครับ ดูกันต่อครับนี่ครับอันนี้คือ นะครับ property ครับ แล้วนี่ก็คือ argument ครับของ method นะครับ สร้างวัตถุจากคลาสครับ student Yuri นะครับ แล้วก็เรียกใช้ method ได้เลยนะครับ นะครับคำว่า Yuri นะครับ จะแทนตัวแปรประเภท student นะครับเนี่ยครับ ซึ่งตัวแทนนี้มีชื่อเรียกว่า object ครับ Yuri นะครับ แต่บางทีเขาเรียกว่า instance นะครับ ซึ่งสามารถเรียกได้ทั้งสองอันนะ ต่อไปครับ overloading methods นะครับ คือ method ที่มีชื่อเหมือนกันนะครับและอยู่ในคลาสเดียวกันเท่านั้นนะ แล้วก็ต่างกันที่จำนวนพารามิเตอร์ที่รับจากภายนอกครับ เนี่ยครับ นะครับ จากโค้ดนะครับ มี prototype อยู่ทั้งหมด3 method ครับเนี่ยครับ3 method ซึ่งมีชื่อเหมือนกันหมดนะครับ แต่มีจำนวนพารามิเตอร์ต่างกัน ซึ่ง method เหล่านี้จะถูกเรียกว่า overloading method นะเนี่ยครับ นะครับพารามิเตอร์ต่างกัน นี่ก็ครับรายละเอียดของแต่ละ method ครับจะต่างกันครับ ซึ่งถือเป็นความยืดหยุ่นในการเขียนโปรแกรมครับ ในกรณีที่ต้องการ method ชื่อเหมือนเดิม แต่ ทำงานได้หลากหลายกว่าเดิมครับเนี่ยครับ ชื่อเหมือนเดิม แต่ทำงานได้หลากหลายนะครับ นี่ครับ การเรียกใช้งานก็เรียกใช้ได้ตามปกติครับ เพียงแค่ใส่พารามิเตอร์ลงไปให้ถูกต้องกับการใช้งานก็พอครับเนี่ยครับ แล้วก็ครับ this score นะครับ score อันนี้ก็เป็น int score นะครับ float GPA แล้วก็เนี่ย char sec ครับ แล้วก็ float GPA int score นะครับ 10.0 เนี่ยครับ ตามเมื่อกี้เลยครับเนี่ยครับ1ตัว2ตัว3ตัว1ตัว2ตัว3ตัว นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ครับ จะได้การทำงานที่แตกต่างกันครับ ทั้งที่เรียกใช้ method ชื่อเดียวกันหมด ซึ่งถือเป็นคุณสมบัติเด่นของการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุนี้เองครับ ต่อไปครับ constructor vs deconstructor ครับ ดูเลยครับ constructor คือ method เริ่มต้นการทำงานของคลาสซึ่งโดยทั่วไปจะเอาไว้ใช้ในการทำงาน เอ้ยไว้ใช้ในการกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับคลาสนะครับ นะครับ ชื่อ method จะเหมือนกับคลาสเลยครับ แล้วไม่ต้องมี return ค่าใดๆทั้งนั้น ส่วน deconstructor ครับ คือ method ที่จะทำงานเมื่อเกิดการทำลาย instance นะครับ ชื่อเหมือนกับคลาสแต่จะมีเครื่องหมายนะครับนำหน้า ตัวนี้ครับ ไปดูครับ prototype ของเนี่ยครับ constructor และ deconstructor ครับเนี่ยครับ student เนี่ยครับ อย่างที่เมื่อกี้ครับนะครับ เครื่องหมายนะครับนำหน้า จะเป็น deconstructor ครับ ส่วนครับนี่ครับ implement นะครับ รายละเอียดของ constructor และ deconstructor ครับ implement นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นจองหน่วยความจำและนี่ครับทำลาย delete delete ทำลาย instance ของมัน ต่อไปมานี่ครับ inheritance ครับ นี่ครับ การแตกแยก สิ่งมีชีวิตก็มีพืชครับ แตกไปมีพืชกับสัตว์ แล้วพืชก็สามารถแตกไปได้อีกครับ ล้มลุกยืนต้น แล้วก็สัตว์ก็คน คนไปนักเรียนครับ เนี่ยครับ ดูครับ รูปแบบก็จะเป็นอย่างนี้ครับ การแตกไปนะครับ ต่อไปครับ overloading method นะครับ คือ method ที่มีชื่อเหมือนกับคลาสแม่ แต่อาจมีลักษณะการทำงานที่แตกต่างกันออกไปนะครับนำ method ของคลาสแม่มา implement ใหม่ครับ นี่ครับ human ครับ คือคลาสแม่ครับ มี method ชื่อว่า walk ครับ human นะครับ walk นะครับ human walk ดูครับนะครับ inherit มาจากคลาสแม่ครับนะครับ public human นะครับ student คือคลาสลูกนะครับ student คือคลาสลูก โดย inherit มาจากคลาสแม่และทำการ overloading method ที่ชื่อว่า walk ของคลาสแม่ครับเนี่ยครับ ต่อไปครับเนี่ยครับ จะเห็นว่าคลาสแม่และคลาสลูกเรียกใช้ method ครับเนี่ยครับ ชื่อเดียวกันแต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นต่างกันเพราะเกิดจาก overloading method ครับ เนี่ยครับ ต่างกันนะครับสองอัน ต่อไปครับ virtual function ครับ มาดูครับแปลว่า virtual แปลว่าเสมือน ส่วน visual แปลว่าเกี่ยวกับภาพการแสดงภาพมองเห็นด้วยการมองเห็นครับ ต่อไปครับ visual function ในภาษาเชิงวัตถุจะเรียกว่า polymorphism poly แปลว่าหลาย ๆ เยอะ ๆ ส่วน morphism แปลว่ารูปร่างฮะซึ่งเป็นเรื่องของ pointer เป็นหลักนะเรื่องนี้ อันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นคลาสแม่ครับ นะครับ virtual void walk ครับ นี่ก็เป็น virtual void walk นี่เป็นคลาสลูกครับ เหมือนกันครับ แต่อันนี้ครับ ครับพอเนี่ยครับ ประกาศคลาสแม่เป็น pointer ฮะนี่แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งการชี้ครับ มาเป็นอันนี้ครับ นะครับ human walk ครับเนี่ยครับ Tiffany walk Yuna walk นะครับ Tiffany ครับ walk เนี่ยครับ ออกมาในรูปแบบนี้ครับนะครับ virtual function การทำงานของการแปลงกายคือการเปลี่ยนตำแหน่งการชี้ของ pointer pointer จะเป็นคลาสแม่เท่านั้นนะครับ ถึงจะเลือกได้ว่าอยาก overloading <laughs> overriding ครับ method อันไหน ชี้ได้ว่าจะเอา walk อันไหน example ครับนี่ครับลองครับนะครับลองเอาหลักที่จะสร้างเป็น linked list กันครับนี่ครับโครงสร้างดูนะครับ argument ต่างๆ ลดรูปให้อยู่ใน method ให้หมดครับนี่ครับลดรูปให้อยู่ใน argument ครับให้อยู่ใน method นะไม่ใช่ argument นี่ก็เป็นนี่ครับมาอยู่ใน method นะครับ ต่อไปก็นี่ครับ argument มาอยู่ใน method นะครับ การทำงานต่างๆ จะสั้นลงมากครับ ดูครับ และเข้าใจง่ายมากขึ้นครับนะครับ10 20 30 40ครับ ขอบคุณครับ